วันนี้ One Day Vlog กับมิวกี้จะพาไปชมอุทยานแห่งชาติน้ำตกเกาะสีชังนะคะ ซึ่งอยู่ในบริเวณอุทยานแห่งชาติน้ำตกเจ็ดสาวน้อย นี่เราก็มาล่าตาประทับกันค่ะ ได้มาแล้ว ที่นี่เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ และมีค่าบริการสำหรับผู้ใหญ่ท่านละ 20 บาท ส่วนเด็กๆ 10 บาท ค่าที่จอดรถก็คันละ 30 บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็จะได้เจอกับบรรยากาศน้ำตกสวยๆ อากาศสดชื่นแบบนี้เลยค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่จังหวัดสระบุรีนะคะ อยู่ใกล้กับกรุงเทพมากๆ และเราก็มาสั่งข้าวกินกันค่ะ อันนี้ก็คือข้าวผัดกะเพราเนื้ออร่อยมากค่ะ เจอน้องหมาด้วย ที่นี่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำได้นะคะ นี่เจ้าตัวน้อยก็เล่นน้ำกับเราด้วย แช่น้ำตกชุ่มฉ่ำใจแล้ว รู้สึกท้องเริ่มหิวก่อนกลับก็เลยแวะที่นี่ค่ะ ออกจากตัวอำเภอมวกเหล็กมานะคะ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพสังเกตซ้ายมือค่ะ จะมีร้านหมูกระทะร้านนี้ ชื่อร้านจักริดหมูกระทะ เป็นร้านลับและเด็ดมาก ซึ่งเรามากินเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ สังเกตจะมีป้ายใหญ่ๆอยู่หน้าร้านอย่างนี้เลยค่ะ หาไม่เจอเปิด GPS นะคะ และเมนูเขาก็มีให้เลือกเยอะแยะเลยค่ะ นี่เราสั่งมาเป็นชุดใหญ่จัมโบ้นะคะ กับชุดเล็ก เป็นหมูกระทะแบบโบราณนะคะ เล่นน้ำมาทั้งวันนะคะ มาเจอแบบนี้ใจฟู ลุยไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ย่าง เนื้อคู่ยังไม่ว่างขอเนื้อย่างก่อนแล้วกัน และต้องเป็นหมูติดมันเท่านั้นนะ นี่น้ำจิ้มเป็นแบบโบราณค่ะ สูตรงา ค่อนข้างจะรสจัดแล้วก็เข้มข้นมากๆเลยค่ะ เปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มครบ หมูติดมันช่ำๆ น้ำซุปที่ดีต้องมีข้าวโพดค่ะ อ้าว ไปกันต่อ ย่างมาแล้วก็ชุบชุบชุบน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็เป่าเป่านิดนึงค่ะร้อนแล้วก็อ้ำใครหาร้านไม่เจอนะคะ ถ้าเกิดขากลับจากเขาใหญ่หรือว่ากลับจากเที่ยวน้ำตกมวกเหล็กนะคะ ก็สามารถ search Google Map ได้เลยชื่อร้านจักริดหมูกระทะนะคะ ร้านนี้มาซ้ำเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ ก็คือกลายเป็นว่าเวลากลับจากน้ำตกทีไรจะต้องมาแวะร้านนี้ทุกครั้ง อร่อยเต็ม 10 ให้ 10 คะแนนไปเลยค่ะ และที่สำคัญน้องๆนะคะ บริการน่ารักมาก เขามีเฉาก๊วยให้เราทานฟรีด้วยนะ และบริเวณร้านใกล้เคียงก็จะมีของฝากก่อนกลับจากสระบุรีด้วยค่ะ จังหวัดสระบุรียังมีที่เที่ยวอีกเยอะเลย เดี๋ยวไว้ไปที่ไหนต่อไปเจอกันนะคะ ในคลิปหน้า บ๊ายบาย